สวัสดีครับในวันที่เราไปบึงสำราญได้มีนะัท่านหนึ่งรอกมีปัญหานะครับเล่นปลาเข้ามาไม่ไหวนะครับพวกเราจึงรวมทีมกันเล่นแฮนด์ไลน์กับปลาบึกบึงสำราญเลยโอ้โหด,ดูคาปลาไม่ใช่เล็กเลยนะครับใหญ่เอาเรื่องเลยนะฮะไกลๆร้อยเลยแต่มีช็อตเด็ดที่พีก,กว่าแฮนด์ไลน์ปลาใหญ่นะครับไปดูกันเลยสัสดยาแเราเราเพียออันนี้แฮนด์อะไรคะแฮนด์แฮนด์ไลน์ฮะรถดิลถนี่นี่นี่ ไม่คบลงพี่ไยทำไรพี่มองเลยไม่ลอันนี้อะไรเนี่ยคนนี้เลยคะโอยไม่ได้มองหลังเลยโทษโทษ